สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูหญิงอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาอ่านบทอ่านเสริมในหน่วยการเรียนรู้หน่วยที่แปดกันนะคะ ซึ่งบทอ่านเสริมในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ มีชื่อว่าในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้ค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไร บทอ่านเสริมในโลกนี้มีอะไรแท้ ผู้ประพันธ์หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล ในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้ ของไทยแน่นั้นหรือคือภาษา ทั้งคนมีคนจนแต่ต้นมา ใช้ภาษาไทยทั่วทุกตัวคน เด็กตะโกนกึกก้องร้องเรียกแม่ เริ่มใช้คำไทยแท้มาแต่ต้น ไม่มีต่างภาษามาปะปน ทุกทุกคนก็สุขสบายใจ แม่อยากให้ลูกรักได้พักผ่อน ก็ไกวเปลให้นอนจนหลับไหล สำเนียงกล่อมร่ายร้องทำนองไทย ติดหูแต่สมัยโบราณมา พอโตขึ้นส่งเจ้าเข้าโรงเรียน ได้เริ่มอ่านเริ่มเขียนเรียนภาษา ภาษาไทยนั้นได้พัฒนา เป็นภาษาขีดเขียนให้เรียนกัน บ้างชอบอ่านถ้อยคำทำนองเสนาะ ภาษาไทยไพเราะไม่แปรผัน มีเสียงวรรณยุกต์ทุกทุกชั้น ขับร้องกันได้ง่ายคล้ายดนตรี ฉะนั้นหรือจะไม่ให้รักเจ้า ภาษาไทยของเรามีศักดิ์ศรี เกิดเป็นไทยคนหนึ่งเราจึงมี ของดีๆชื่อว่าภาษาไทย และหลังจากที่นักเรียนได้อ่านบทประพันธ์ในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้แล้วนะคะ คุณครูมีคำถามมาให้นักเรียนได้ตอบคำถามกันนะคะ คำถามแรก ภาษาไทยมีความสำคัญอย่างไรบ้าง ให้เด็กๆอธิบายมานะคะ คำถามที่สองนะคะ ข้อคิดที่ได้จากบทร้อยกรองเรื่องในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้ เด็กๆได้ข้อคิดอะไรบ้าง ให้เด็กๆเขียนใส่ลงสมุดมาค่ะ หลังจากทำงานเสร็จแล้วนะคะ ก็เช่นเคยนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูป ส่งงานคุณครู ส่งมาในไลน์กลุ่มของเราตามปกติเช่นเคยนะคะ ใครอยากมีไอเดียที่จะตกแต่งการทำงานของตนเองให้สวยงาม ก็สามารถทำได้นะคะ ทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมฝึกอ่านบทอ่านเสริมเรื่องในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้ จากหนังสือภาษาพาที ในหน้าที่หนึ่งร้อยสามกันด้วยนะคะเด็กๆ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ